ช่องเคไทยสวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ พามาเที่ยววัดหนึ่งนะครับ ซึ่งวัดนี้นะฮะผมทราบมาว่ามีองค์พระนอน ใหญ่มากนะครับค่อนข้างยาว วัดนี้คือวัดป่าท่าทรายนะครับอยู่ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับ นี่ครับเมื่อก้าวเข้ามาในวิหารพระนอนนะครับ ทางวัดก็จะมีการสร้างบันไดเลื่อนด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สูงอายุ นะครับหรือจะเลือก ลอดท้องพญานาคเจ็ดเศียรตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้น2ของพระวิหารนะฮะ เป็นการลอดท้องพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ภายในท้องของพญานาคเนี่ยนะครับ ผนังนะฮะ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะ เขียนด้วยรูปภาพนะครับรูปภาพเหมือน เป็นพวกสัตว์น้ำพวกปลาพวกอะไรพวกนี้นะครับคือให้ความรู้สึกเหมือนเราเดินลอดอุโมงค์นะครับดูปลานะฮะ ก็ดูสมจริงนะครับให้อารมณ์ที่แปลกอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ครับเหมือนเรามาเที่ยวอควาเรียมเลยนะฮะ ผนังของ ท้องพญานาคเจ็ดเศียรนี่นะครับ เป็นการวาดเหมือนเรากำลังเดินลอดอุโมงค์ดูปลานะฮะเหมือนเรามาเที่ยวอควาเรียมเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ ฝีมือการวาดนี่ก็ถือว่าปราณีตนะครับให้ความสมจริงค่อนข้างมากเลยนะครับ นี่ครับผมตอนนี้ผมยังอยู่ใต้ท้องของพญานาคเจ็ดเศียรนะครับเป็นบันไดทางขึ้นไป วิหารพระนอนด้านบนนู้นนะครับ นี่ครับให้ดูทุกมุมนะครับให้ดูทุกมุมของภายในทางเดินขึ้นไปนี้นะครับ สำหรับใครที่เลือกที่จะลอด ทางเดินขึ้นมานี้นะครับไม่ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับก็จะเห็นมุมมองแบบนี้นะฮะ สวยงามนะครับสวยงามแปลกตานะฮะ นี่เป็นมุมมองที่เรามองกลับลงไปนะครับนู่นนะครับที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะครับมองย้อนกลับลงไปนี่ก็เป็น ทางเดินสำหรับเป็นบันไดขึ้นมานะครับสวยงามทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นไปด้านบนไปเที่ยวชมไปไหว้พระองค์พระนอนกันนะครับ วิหารพระนอนของวัดท่าทรายนะครับก็สร้าง ขึ้นมานี่นะครับโดยเท่าที่ผมทราบนะครับก็คือเป็นศิลปะผสม ของทางพม่าด้วยนะครับ พระนอนองค์ใหญ่นี่นะครับปางปาฏิหาริย์บันดาลโชคดีนะครับ มีความยาวถึง42เมตรนะครับตามข้อมูลที่ทางวัดแจ้งไว้นะครับ ยาว42เมตรสูง 7.5 เมตรนะครับ ที่วัดป่าท่าทรายสมุทรสาครนี้นะครับนอกจากองค์พระนอนองค์ใหญ่นี้แล้วนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อรวยทันใจนะครับที่ทำจากหยกขาวแท้ๆนะครับ จากเมืองมันเดเลประเทศ เมียนมานะครับซึ่งได้อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ ชาวเมียนมาและชาวมอญนะครับที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับ และก็ยังมีเจดีย์แบบศิลปะพม่าอีกนะครับอยู่ภายในวัดแห่งนี้นะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูองค์พระนอนองค์นี้ก่อนนะครับก็ค่อนข้างสวยงามสวยงามมากนะครับ สร้างขึ้นมานี้ ก็ถือว่ายาวทีเดียวนะครับยาวถึง42เมตรนะครับองค์สูงนี่ประมาณ7เมตรกว่าๆนะครับ นี่ครับภายในวิหารพระนอนนะครับก็ถูกตกแต่งด้วยศิลปะผสม ออกไปทางเมียนมาด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามสวยงามมากนะครับสำหรับใครที่ เป็นสายทำบุญนะครับ วัดป่าท่าทรายที่สมุทรสาครแห่งนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่แนะนำนะครับที่สมควร มา เที่ยวชมมากราบไหว้มาสักการะมาขอพรองค์พระจากวัดแห่งนี้นะครับ ชั้นสองของวิหารพระนอนนี่นะครับสะอาดสะอ้านมากนะครับ ตกแต่งได้ค่อนข้างดี มองมุมไหนนี่ก็สวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทุกมุมนะครับ องค์พระนอนนี้ก็เป็นปางปาฏิหาริย์บันดาลโชคดีนะครับ ใต้ฐานไม่ใช่ใต้ฐานนะครับข้างๆนี้นะครับก็จะมีองค์พระแก้วมรกตนะฮะ มี หยกเขียวนะครับแล้วก็ออกสีน้ำตาลด้วยนะครับ พระพักตร์ของพระนอนนะครับก็อิ่มเอิบทีเดียวนะครับ ก็ ดูแล้วก็ บ่งบอกถึงการมีความสุขนะฮะมีความสุขมีความโชคดีนะครับ ก็คือสมกับปางของ องค์พระนอนนะครับก็คือปางปาฏิหาริย์บันดาลโชคดีนะครับ องค์พระนอนนี่นะครับคลุมด้วย ผ้าสีเหลืองนะครับคลุมยาวไปเลยนะครับจนถึงปลายเท้านู่นนะฮะ นี่ฮะเดินจาก ด้านศีรษะขององค์พระนะครับเดินย้อนมาทางปลายเท้า ขององค์พระนะครับ42 เมตรนะครับ42 เมตรนะฮะ ก็ถือว่ายาวทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นองค์พระนอนองค์เล็กนะครับ ก็ถูกจัดวาง ไว้ด้านข้างๆนี้ด้วยนะครับ ที่ใต้พระบาทขององค์พระนะครับใต้ฝ่าเท้าของท่านเนี่ยนะครับ เนี่ยก็จะมีอักขระต่างๆมากมายทีเดียวนะครับ ถ้าผม เข้าใจนะครับก็จะเป็นอักขระ ทางขอมโบราณนะครับ เนี่ยใต้เท้านะครับใต้ฝ่าเท้าขององค์พระนะครับก็ถูกเขียนไว้ค่อนข้างเต็มทีเดียวนะครับ เดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็เป็นมุมมองที่สวยนะครับเป็นมุมมองที่สวยซึ่งผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของอักขระต่างๆนะครับ นี่ฮะมุมมองด้านนี้นะครับ ยิ่งดูยิ่งสวยนะครับ ใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวชม มาไหว้องค์พระนอนที่วัดป่าท่าทรายนี้นะครับขึ้นมานี้นะโอ้โหนะฮะ สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับเห็นแล้วยังเลื่อมใสศรัทธานะครับ ภายใน วิหารพระนอนตรงนี้นะครับก็เงียบสงบนะครับเงียบสงบมากนะฮะ ลมเย็น ที่ผนังของวิหารนะฮะก็นี่ฮะทางวัดก็ได้มี การเขียนรูปภาพนะครับสื่อถึงพุทธประวัตินะครับขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในหลากหลายอริยบทนะฮะหลากหลายสถานการณ์นะครับในทางพุทธศาสนานะครับ เป็นพุทธประวัตินะครับเป็นพุทธประวัติของศาสนาพุทธนะครับ ก็ค่อนข้างหลากหลายทีเดียวนะครับ ก็ให้ประชาชนคนรุ่นหลังหรือทางพุทธศาสนิกชนได้ศึกษานะครับได้ เล่าเรียนนะครับ ประวัติความเป็นมาของพุทธศาสนานะครับ อีกฝั่งหนึ่งของวิหารนะครับ ทางวัดก็จะทำเป็นห้องนะครับทำเป็นห้องนะครับ ตรงห้องนี้ก็จะเป็นห้ององค์พระนะครับ ก็บางส่วนนะครับ บางส่วนก็ยังอยู่ในขั้นตอนการปรับปรุงนะครับ การปรับปรุงการ ดูแลนะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายมือนี่นะครับ ที่เห็นเป็นห้องห้องนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าแต่ละห้องนี้ ทางวัดได้สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อสื่อความหมายเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็อย่างที่บอกกันนะครับ บางทีบางห้องก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าวันที่ผมมานี่ก็ยังเห็นมีช่างเขา กำลังทำงานอยู่ด้านบนอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นทางพุทธประวัตินะครับพุทธประวัติเกี่ยวกับทางศาสนานะครับ จะเป็น รูปวาดเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้านะครับในอริยบทต่างๆนะครับ ในห้องนี้น่าจะเป็นการโปรดนะครับโปรดสัตว์นะครับ น่าจะเป็นองคุลีมารนะครับ ที่ กำลัง ไหว้ องค์พระพุทธเจ้าอยู่นะครับ ก็คือเป็นประวัติทางพุทธศาสนานะครับ ในอริยบทต่างๆนะครับ การแสดงธรรมการปฐมเทศนาอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ถือว่าทางวัดได้ก่อสร้าง ได้สวยงามนะครับ ได้สวยงามประติมากรรมต่างๆนะครับ เป็น รูปปั้นนะครับ เป็น ภาพวาด ตามผนังนะครับ ก็ถือว่าสวยงาม ปราณีตทีเดียวนะครับ ใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวชม หรือผ่านมาทางสมุทรสาครนะครับ วัดป่าท่าทรายที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองแห่งนี้ครับ ก็เป็นวัดวัดหนึ่งนะครับ น่าจะมาแวะนะครับ มาแวะมาสักการะมากราบไหว้นะครับ จริงๆแล้วภายในวัดป่าท่าทรายนี้มีศิลปะ กิจกรรมต่างๆค่อนข้างมากมายนะครับ แต่ทีนี้ว่าในคลิปนี้ ผมจะไป ที่ วิหารพระนอนก่อนนะครับ ขึ้นมาด้านบนนี้ก็ ถือว่าสวยงามสวยงามมากนะครับ สำหรับสายบุญนะครับ สายบุญสาย ไหว้พระนะครับ ถ้าผม เห็นป้ายเมื่อกี้แวบๆนะครับก็คือตอนเดินตอนขับรถผ่านเข้ามานะครับทางวัดป่าท่าทรายนี้เขาก็จะมีงานนะครับก็จะมีงานบุญงานกฐินนะครับ ภายในวันที่5ถึง15นะครับ เมษายน 2567 นะครับสำหรับปี 2567 ปีนี้นะครับ ทางวัดป่าท่าทรายนี้จะมีงานตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่15เลยนะครับ เดือนเมษายนนี้นะฮะ ใครที่อยากมาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับก็มาได้นะครับเดินทาง มาค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็คือเส้นพระราม2นะครับออกจากกรุงเทพนะครับข้ามแม่น้ำท่าจีนมานะครับแล้วก็ ไปยูเทิร์นรถกลับมานี่ก็เลี้ยว เข้าทาง ฝั่งซ้ายนะครับเข้ามานิดเดียวนะครับไม่ไกลมากนะครับสำหรับวัดป่าท่าทราย นี่ครับผมยังเดินดูตามห้องต่างๆนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ เนี่ยห้องนี้น่าจะเป็นการถวาย ภัตตาหารนะฮะ เป็นการถวายภัตตาหารครั้งแรกนะครับของนางสุชาดานะครับตามประวัติ ของทางพุทธศาสนานะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ผ่านมาสมุทรสาครนะครับวัดป่าท่าทรายที่ จังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้นะครับก็เป็นวัดที่น่ามาเที่ยวชมนะครับมากราบไหว้มาสักการะขอพรองค์พระกันนะครับ ภายในวัดก็จะมีศิลปะมีประติมากรรมต่างๆมากมายนะครับทางพุทธศาสนานะครับ โดยเฉพาะ องค์พระนอนนะครับปางปาฏิหาริย์บันดาลโชคดีองค์นี้นะครับองค์ใหญ่มากนะครับ ขอบคุณนะครับ